ลองมาดูข้อนี้ครับไอ้ข้อนี้ช่องกอคือ A กำลังสองช่องขอคือ B กำลังสองแล้ว B แล้ว A เป็นอะไรก็ต้องไปดูควายอีกแล้วครับ ไอ้ข้อควายนี่ก็บอกว่า A มันต้องมากกว่าศูนย์และ B ก็ต้องมากกว่าศูนย์เหมือนกัน แหมโดนโจทย์อย่างนี้ก็ต้องใช้วิธีสมมุติกันละครับ เอางี้ครูขออนุญาตสมมุติให้ละกันนะหนูนะขอสมมุติให้ละกัน อันดับแรกครูขอสมมุตินะครับว่าให้ A เป็นหนึ่งแล้วก็ให้ B เป็นสองอ่ะเล่นง่ายๆนะครับให้ A เป็นหนึ่งให้ B เป็นสองนะครับเอาก็มากกว่าศูนย์นี่จริงไหมครับหนึ่งก็มากกว่าศูนย์ สองก็มากกว่าศูนย์เอาก็ใช้ได้ใช้ได้ เสร็จแล้วหนูลองเอาหนึ่งไปใส่ A สิครับก็จะได้ว่าช่องกเนี่ยมันคือหนึ่งยกกำลังสองและเอาสองไปใส่ B สิครับก็จะได้ว่าช่องขอก็คือสองยกกำลังสองเอาเสร็จแล้วหนูหามาครับหนึ่งกำลังสองได้เท่าไหร่สองกำลังสองได้เท่าไหร่แล้วใครมันมากลองดูซิ หนึ่งยกกำลังสองมันก็คือหนึ่งคูณกันสองตัวครับหนูคูณรัวๆก็ได้หนึ่งอยู่ดี สองยกกำลังสองมันก็คือสองคูณกันสองตัวครับคูณรัวๆก็กลายเป็นสี่ครับเอาถ้าเป็นเช่นนี้ก็จะได้ว่ากอไก่คือหนึ่งขอไข่คือสี่ไอ้อย่างนี้ก็แสดงว่ากอมันน้อยกว่าขอครับเอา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 ตรงนี้สีเหลืองๆนี่จะได้ว่ากอน้อยกว่าขอแต่มันยังไม่จบนะหนูนะมันยังไม่จบนะ ถ้าหนูใช้วิธีสมมุติเนี่ยอย่าไปสมมุติทีเดียวแล้วตอบเด็ดขาดนะมันต้องลองสมมุติหลายๆแบบนะครับเอาครูขออนุญาตสมมุติอีกแบบนะ อีกแบบนั้นครูก็อนุญาตสมมุติให้ A เป็นสี่แล้วก็ให้ B เป็นสองอ่ะเอาก็ก็ได้นี่เพราะว่าสี่มันก็มากกว่าศูนย์นี่จริงไหมเพราะฉะนั้นให้ A เป็นสี่มันก็ได้นี่ใช่ไหม แล้วหนูลองเอาสี่ไปใส่ A ดูสิ มันก็จะได้ว่าช่องกอเนี่ยคือสี่กำลังสอง แล้วเอาสองไปใส่ B ดูสิมันก็จะได้ว่าช่องขอเนี่ยคือสองยกกำลังสองอ่ะหนูหาให้ครูหน่อยสิว่ามันได้เท่าไหร่ครับช่องกอได้เท่าไหร่ช่องขอได้เท่าไหร่หนูลองหาให้ครูหน่อยสิ สี่ยกกำลังสองก็คือสี่คูณกันสองตัวครับคูณรัวๆก็จะได้สิบหกนะครับสองยกกำลังสองก็คือสองคูณกันสองอันคูณแล้วนั้นก็จะได้สี่ครับหนู ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยช่องกอคือสิบหกช่องขอคือสี่นั่นแสดงว่าช่องกอมันมากกว่าช่องขอครับ เอาเป็นเรื่องละสิหนู บางทีกอมันก็น้อยกว่าขอบางครากอมันก็มากกว่าขอ บางทีก็น้อยบางทีก็มาก เอ้าอย่างนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนสิจริงไหมครับ มากบ้างน้อยบ้างไม่แน่ไม่นอน อย่างนี้ก็ต้องเลือกข้อสี่ครับ สรุปไม่ได้ครับ เนี่ยครับถ้าหากว่าใครจะใช้วิธีสมมุตินะครับ มันต้องลองสมมุติหลายๆรอบหลายๆเที่ยวนะครับ และถ้าเกิดว่าแต่ละเที่ยวเนี่ยคำตอบมันไม่เหมือนกันนะไอ้อย่างนี้ต้องเลือกช้อยสี่นะครับ มันจะสรุปไม่ได้ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ เอ้า ลองคิดดูอีกสักทีนะครับ เอ้าข้อต่อไป คราวนี้ช่องกอคือ A กำลังสองช่องขอคือ B กำลังห้าครับ แล้ว A กับ B นั้นนะ ก็ต้องไปหาเอาจากไอ้ควายนะครับ เพราะฉะนั้นหนูไปดูช่องคอควายก่อนเลยครับ คอควายนี่เขาบอกว่าให้ A มากกว่าศูนย์ และ B ก็ต้องมากกว่าศูนย์เหมือนกันครับ อุ้ยถ้างี้ก็ต้องสมมุตินะครับ ก็ต้องสมมุติ ทีนี้หนูจำไว้นะครับ ถ้าให้สมมุติแล้วก็มันก็ต้องลองสมมุติหลายๆรอบด้วยนะ ลองสมมุติหลายๆแบบด้วยนะ เอางี้ แบบที่หนึ่งครูขออนุญาตสมมุติให้ A เป็นสองและก็ให้ B เป็นหนึ่งอ้าวหนูลองเอาสองไปแทน A เอาหนึ่งไปแทน B ลองแทนดูสิหนู แล้วบวกลบคูณหารดูครับ มันจะได้กอเท่าไหร่ขอเท่าไหร่ไอ้นี่แค่รอบแรกนะหนูนี่แค่รอบแรกนะ หนูลองแทนเองสิครับ เอาสองไปแทน A นี่ครับ ก็จะได้ช่องกอไปสองกำลังสองแล้วมันได้เท่าไหร่วะมันเท่าไหร่ เอาหนึ่งไปใส่ B ครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งยกกำลังห้าเอาแล้วมันได้เท่าไหร่วะลองดูซิ สองยกกำลังสองก็คือสองคูณกันสองตัวนะครับ คูณรัวๆก็จะเป็นสี่นะครับ หนึ่งยกกำลังห้ามันก็คือหนึ่งคูณกันห้าตัวครับหนูหนึ่งคูณกันห้าตัวหนูเอาหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งเอาหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งโอ้ยเอาหนึ่งคูณหนึ่งก็หนึ่งอีกอะแล้วเอาหนึ่งคูณหนึ่งมันก็หนึ่งอยู่ดีครับคูณกี่ทีก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมครับหนูหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมเอาหนึ่งคูณอีกหนึ่งก็หนึ่งเหมือนเดิมอะครับไม่เปลี่ยนนะครับ แสดงว่ากอไก่คือสี่ขอไข่คือหนึ่งอ้าวถ้าอย่างนั้นแสดงว่ากอมันก็ต้องมากกว่าขอจริงไหมครับหนูกอก็ต้องมากกว่าขอ แต่อย่าเพิ่งไปสรุปอย่าเพิ่งไปตอบนะหนูนะ ถ้าสมมติมันต้องลองสมมติหลายๆรอบครับหนูสมมติหลายๆรอบเอางี้ครูขอสมมติอีกรอบนะอีกรอบหนึ่งนั้นครูขอสมมติให้ A เป็นหนึ่งและให้ B เป็นสองบ้างเอาแลกกันแลกกันนะครับให้ A เป็นหนึ่ง B เป็นสองบ้าง หนูลองเอาหนึ่งไปใส่ตรงนี้สิมันจะได้ช่องกอเป็นหนึ่งกำลังสองเอาสองไปใส่ตรงนี้สิมันจะได้ช่องขอเนี่ยเป็นสองกำลังห้า สองกำลังห้าก็คือสองคูณกันห้าตัวหนูเอาสองคูณกันห้าตัวคูณรัวๆเอาหนูคูณเองนะฮะมันได้เท่าไหร่ก็ลองคูณนะครับหนึ่งกำลังสองนี่ง่ายหน่อยก็คือหนึ่งคูณกันสองตัวมันก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ไอ้สองยกกำลังห้าเนี่ยหนูลองคูณรัวๆมาสิมันได้สักเท่าไหร่ สองคูณกันห้าตัวเนี่ยหนูค่อยๆคูณทีละคู่ก็ได้ครับสองคูณสองก็เป็นสี่ สองคูณสองตรงนี้ก็สี่เหมือนกันแล้วมีเลขสองเหลือปิดท้ายอีกตัวหนึ่งนะครับมีเลขสองแถมท้ายนี่อีกตัวหนึ่ง แล้วบัดเดี๋ยวหนูเอาสี่คูณสี่นี่ก็จะกลายเป็นแปดนะครับสี่คูณสี่อ่ะขออภัยสี่คูณสี่นี่เป็นสิบหกขออภัยขออภัยสี่คูณสี่เป็นสิบหกแล้วคูณสองปิดท้ายสิบหกคูณสองได้เท่าไหร่ครับสามสิบสองจะเห็นว่าช่องขอนี่คือสามสิบสองช่องกอนี่คือหนึ่งนะครับเอาอย่างนี้ก็แสดงว่ากอมันน้อยกว่าขอสิจริงไหมครับกอมันน้อยกว่าขอ ก็เป็นเรื่องอีกแล้วหนู ไอ้กอบางทีก็มากบางทีก็น้อยไอ้กอเนี่ยบางทีก็มากกว่าขอบางทีก็น้อยกว่าขอเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวก็มากเดี๋ยวก็น้อยอย่างนี้ต้องตอบข้อสี่ครับคือมันสรุปไม่ได้ครับบางทีมันก็มากบางทีมันก็น้อยครับมันสรุปไม่ได้ฮะก็ต้องเลือกช้อยสี่เนี่ยหนูระวังนะถ้ามันต้องสมมติเนี่ยมันก็ควรสมมติหลายๆรอบนะครับหนูเพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจนะครับ ข้อนี้ช่องกอคือ square root y บวกหนึ่งส่วนไอ้ช่องขอก็คือหนึ่งบวก root a แล้ว a และ y เป็นอะไรก็ต้องไปดูควายอีกแล้วครับไม่รู้อะไรดูควายลูกเดียวเลยนะครับ ไอ้ช่องคอควายเนี่ยเขาบอกว่า a ต้องเป็นจำนวนเต็มและจำนวนเต็มอะไรก็ไม่รู้นะครับรู้แต่เป็นจำนวนเต็ม y ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันครับเต็มอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เอามาเจอโจทย์อย่างเนี้ยหนูมันก็ต้องใช้วิธีการสมมุติแหละนะครับต้องใช้สมมุติแหละ ทีนี้หนูจำไว้เลยครับว่าถ้ามันต้องสมมุติเนี่ยมันควรสมมุติหลายๆรอบหลายๆเที่ยวเพื่อยืนยันความมั่นใจนะครับ เอางี้ครูสมมุติให้ รอบที่หนึ่งครูขอสมมุติให้ a เป็นหนึ่งและก็ให้ y เป็นศูนย์อันนี้รอบที่หนึ่งนะนี่รอบที่หนึ่งนะ หนูลองเอาหนึ่งไปใส่ a ครับแล้วเอาศูนย์ไปใส่ y ครับแล้วหนูลองบวกลบคูณหารครับดูซิว่าช่องกอเป็นไรช่องขอเป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีอีกทีอีกทีแล้วรอบที่สองกับรอบที่สองครูก็ขอสมมุติอีกนะรอบสองนะรอบสองเที่ยวสองนะสมมุติให้ a เป็นศูนย์และก็ให้ y เป็นสามหนูก็เอาสามไปใส่ y เอาศูนย์ไปใส่ a แล้วหาใหม่ครับหาใหม่ดูซิว่าช่องกอช่องขอเป็นอะไร หนูลองทำเองสิครับ เอาทีละรอบนะเอาสีเหลืองก่อนเอาสีเหลืองก่อน ถ้าเอาสีเหลืองหนูก็ต้องเอาหนึ่งไปใส่ a แล้วเอาศูนย์ไปใส่ y มันก็จะกลายเป็นรูทศูนย์บวกหนึ่งนี่ช่องกอนะครับนี่ช่องกอและไอ้นี่ก็จะเป็นหนึ่งบวกรูทหนึ่งอ้าวหนูลองหาสิว่าไอ้สีเหลืองๆเนี่ยช่องกอช่องขอจะได้อะไร และเดี๋ยวไปเล่นสีฟ้าต่ออีกทีหนูเดี๋ยวไปเล่นสีฟ้าต่ออีกรอบนึง เนี่ยถ้าให้ได้สมมุติแล้วก็มันก็ต้องสมมุติหลายๆรอบกันอย่างเงี้ยครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง แล้วถอดรูทหนึ่งมาก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมครับได้หนึ่งเหมือนเดิมครับ และตรงนี้ครับหนึ่งนี่ไม่เกี่ยวครับหนึ่งตัวนี้ไม่เกี่ยวแต่รูทหนึ่งอย่างเดียวถอดออกมาก็ได้หนึ่งอีกละรูทหนึ่งถอดได้หนึ่งอีกละแล้วเอาหนึ่งบวกหนึ่งตรงนี้จะได้สองครับ จะเห็นได้ว่าช่องขอคือสองกอคือหนึ่งไอ้อย่างนี้ก็แสดงว่ากอมันน้อยกว่าขอครับหนูตรงนี้นะฮะจะได้ว่ากอมันน้อยกว่าขอเฮ้ยเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบต่อไปต้องมาเล่นสมมุติสีฟ้านี่มั่งสีฟ้าหนูก็ต้องเอาศูนย์ไปแทน a นะครับจะกลายเป็นหนึ่งบวกรูทศูนย์แล้วก็เอาสามไปแทน y ครับก็จะกลายมาเป็นรูทสามบวกหนึ่งอ่ะหนูหามาสิครับว่ากอเป็นไรขอเป็นไรแล้วใครมันมากกว่ากันนะครับใครมันมากกว่ากันอ่ะหนูลองทำต่อสิครับ สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ถอดรูทดีๆก็ได้สองครับสี่ถอดรูทได้สอง ศูนย์ถอดรูทมันก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมครับหนูศูนย์นี่มันไงมันก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมอ่ะแล้วเอาศูนย์ไปบวกหนึ่งก็ได้หนึ่งครับ ตรงเนี้ยกอไก่คือสอง ขอไข่คือหนึ่งมันก็เลยได้ว่ากอเนี่ยมันมากกว่าขอครับหนูกอมันมากกว่าขอครับ เอาเอ้ยแย่แล้วบางทีกอก็น้อยบางทีกอก็มากเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวก็มากเดี๋ยวก็น้อยเจออย่างเงี้ยต้องเลือกช้อยสี่ครับสรุปไม่ได้ครับมันไม่แน่ไม่นอนครับเลยสรุปไม่ได้ก็เลยเลือกช้อยสี่โอเคนะหนูนะเอาลองเช็คดูครับหนูแล้วหนูจำเป็น concept สำคัญเลยนะครับว่าถ้ามันต้องสมมุตินะก็ให้สมมุติได้หลายรอบไว้อย่าเอารอบเดียวแล้วทึกทักตอบเด็ดขาดอันตรายนะครับ สำหรับข้อนี้ครับช่องกอนั้นคือเศษหนึ่งส่วน A ส่วนช่องขอคือหนึ่งส่วน B แล้ว B เป็นอะไร A เป็นอะไรก็ต้องไปดูเอาจากช่องคอควายครับหนู ไอ้ช่องคอนี่เขาบอกว่าให้ A เป็นจำนวนเต็มบวกครับ และ B ก็เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยเช่นกันครับแหมโดนโจทย์มามุกนี้แล้วก็มันก็ต้องทำการสมมุติเอานะครับสมมุติเอาอ่าอ่าอ่าอันดับแรกครับครูก็อนุญาตสมมุติให้ A เป็นสามและก็ให้ B เป็นห้าลองสมมุตินะครับให้ A เป็นสาม B เป็นห้า ถ้าหนูให้ A เป็นสาม B เป็นห้าช่องกอมันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามส่วนไอ้ช่องขอก็กลายเป็นหนึ่งส่วนห้าครับ ทีนี้ครับการเปรียบเทียบเศษส่วนนั้นถ้าข้างบนเท่ากันก็ไม่ต้องมองมองเฉพาะข้างล่าง ไอ้ข้างล่างเนี่ยถ้าตรงไหนมันน้อยถ้าตัวไหนข้างล่างมันน้อยเศษส่วนอันนั้นมันจะมีค่ามากนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวล่างมากๆตัวล่างเยอะๆเศษส่วนอันนั้นมันจะมีค่าน้อย ถ้าเป็นเช่นนั้นลักษณะเช่นนี้ก็จะได้ว่าสดมกมากกว่าสดมขอครับกมากกว่าขออันนี้คือในกรณีที่เราสมมติให้ A เป็นสามแล้วก็ B เป็นห้ามันจะได้ว่ากมากกว่าขอ แต่ยังไม่หมดนะครับไอ้ถ้ามันได้สมมติแล้วก็มันก็ต้องสมมุติหลายๆแบบนะครับประเดี๋ยวครูจะลองสมมุติ A สมมุติ B เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้เอาแค่สีเหลืองๆนี่ก่อนเอาหนูลองตรวจสอบทบทวนแล้วลองคิดด้วยตัวเองใหม่อีกสักรอบนะครับหนูเอาลองดูครับ ทีนี้ครับหนูแล้วถ้าเกิดว่าเราสมมติอีกแบบนะครับลองสมมติให้ A เป็นห้าและให้ B เป็นสามดูครับเอาลองสมมติอีกแบบถ้าให้ A เป็นห้า B เป็นสามช่องกหนึ่งส่วน A มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนห้าเพราะว่า A มันคือห้าส่วนไอ้ช่องขอหนึ่งส่วน B ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามครับ หนูสังเกตนะครับไอ้นี่ตัวหารมันเยอะถ้าตัวหารเยอะๆเศษส่วนนี้จะมีค่าน้อยส่วนไอ้ไอ้นี่ตัวหารมันน้อยเศษส่วนนี้ก็จะมีค่ามากกว่าครับ หากเป็นไปตามนี้ก็จะได้ว่าช่องกอมันน้อยกว่าช่องขอครับ เอาถ้าเป็นเช่นนั้นบางทีบางครั้งช่องกอก็จะมากกว่าขอบางครั้งบางทีช่องกอมันดันไปน้อยกว่าขอแทนเจออย่างนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็ต้องเลือกช้อยสี่ครับสรุปไม่ได้ครับ โอเคนะครับเนี่ยระวังนะครับถ้าหนูจะใช้วิธีสมมติมันต้องลองสมมุติหลายๆแบบดูนะครับและถ้าเกิดสมมุติทีละแบบปรากฏว่ามันมากมันน้อยไม่เหมือนกันมันต้องเลือกช้อยสี่มันต้องเลือกสรุปไม่ได้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ไอ้ข้อนี้ช่องกอคือ A ช่องขอคือ B ครับแล้ว A เป็นอะไร B เป็นอะไรไอ้นี่ต้องไปดูเอาจากช่องคอควายครับหนู ทีนี้ไปดูช่องคอควายนะครับ ช่องคอควายนี่ก็บอกว่าให้ A เป็นจำนวนเต็มบวกครับ และ B ก็เป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันแล้วมีคอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมนะครับว่า A เนี่ยมันจะต้องอยู่ระหว่างห้าถึงสิบด้วยนะครับส่วน B จะต้องอยู่ระหว่างสองถึงสิบเอ็ดครับหนูเอาเจออย่างนี้ก็ต้องสมมุติกันทันทีนะครับ ครูขออนุญาตสมมุติแล้วกันนะครับว่าให้ A เป็นแปดเออได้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 เพราะว่าแปดเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างห้าถึงสิบนะครับเพราะฉะนั้นให้ A เป็นแปดอะได้ และพร้อมกันนั้นก็ขอสมมุติให้ B เป็นสิบสองครับเออก็ได้ก็ได้ก็ได้เพราะว่าสิบสองเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างสองถึงสิบเอ็ดเช่นกันเออก็ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้นี่ครูลองสมมติให้ A เป็นแปดให้ B เป็นสิบสองนะครับจริงๆหนูจะให้ A ให้ B เป็นอะไรก็ได้นะเป็นอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ระหว่างนี้ ทีนี้ครับ ถ้าหนูให้ A เป็นแปดให้ B เป็นสิบสอง มันก็จะได้ว่าช่องกคือ A ก็จะเป็นเลขแปดครับส่วนช่องขอคือ B มันก็จะเป็นสิบสอง หากเป็นดังนี้แล้วก็มันจะได้ว่าช่องกนั้นน้อยกว่าขอครับหนูกน้อยกว่าขอครับอันนี้คือสมมติกรณีที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ครับหนูลองสมมติอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนั้นครูขออนุญาตสมมติให้ A เป็นแปดและก็ให้ B เป็นสามครับ เออก็ได้นะครับ B เป็นสามนี่มันก็ได้นะครับเพราะว่าสามนี่มันก็อยู่ระหว่างสองถึงสิบเอ็ดเหมือนกันจริงไหมเพราะฉะนั้นสมมติให้ B เป็นสามมันก็ยังได้นะครับ แต่ถ้าหนูสมมติแบบนี้นะครับ A เป็นสาม B เป็นแปดเนี่ยนะครับ ไอ้ช่องกนี่มันคือ A นะครับจะเป็นแปดส่วนไอ้ช่องขอมันเป็น B มันจะเป็นสาม แล้วหนูลองสังเกตนะครับกคือแปดขอคือสามมันจะกลายเป็นว่ากเนี่ยมากกว่าขอนะครับ เอ้าถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้อีกละสิ บางทีกก็น้อยกว่าขอบางทีกก็มากกว่าขอมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้มากบ้างน้อยมั่งไอ้อย่างนี้สรุปไม่ได้ก็ต้องเลือกช้อยสี่ครับหนู เอ้าหนูลองตรวจสอบลองทบทวนดูนะครับสำหรับข้อนี้ ข้อนี้นะครับช่องกอคือ x ช่องขอคือ y แล้ว y แล้ว x เป็นอะไรก็ต้องไปดูควายอีกแล้ว ทีนี้ครับในช่องคอควายเนี่ยหนูเขาบอกว่า x คือตัวเลขที่มากกว่าศูนย์นะครับและ y ก็มากกว่าศูนย์เหมือนกันครับ พร้อมกันนั้นครับ x คือเลขที่หารสองลงตัวเอาสองไปหารแล้วลงตัว เอหนูลองคิดดูสิ มันมีเลขอะไรบ้างครับหนูที่หนูเอาสองไปหารแล้วมันลงตัวเนี่ยมันมีเลขอะไรบ้างอุ้ยก็ง่ายๆครับก็คือเลขสอง สี่ หก แปด สิบไอ้พวกเนี้ยหนูเอาสองไปหารลงตัวทั้งนั้นแหละสิบสี่ สิบหก สิบแปดว่ากันไปนะครับเยอะแยะมากมายไก่กองพวกนี้คือเลขที่หารสองลงตัวและไอ้พวกนี้แหละครับคือ x ส่วน y คือเลขที่หารห้าลงตัวครับ y นี่ต้องเอาห้าไปหารลงตัวครับ ถ้างั้น y เนี่ยมันคือเลขอะไรบ้างครับ ก็คือเลขห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเพิ่มไปทีละห้านะครับเพิ่มไปทีละห้าครับสามสิบ สามสิบห้าไปเรื่อยๆครับหนูไปเรื่อยๆเยอะแยะเหมือนกัน A แล้วอย่างนี้เราจะให้ x เป็นอะไรให้ y เป็นอะไรมันก็ต้องสมมุติอีกแกไอ้เจอโจทย์นี้ก็ต้องสมมุติอีกแก ทีนี้ครับ ครูขออนุญาตลองสมมุติให้หนูนะลองสมมุติให้หนูนะ อันดับแรกครูลองสมมุติให้ x เป็นสิบเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ x ก็เป็นสิบได้นะครับและพร้อมกันนั้นครูก็ลองสมมุติให้ y เป็นห้าเออก็ได้ก็ได้ก็ให้ y เป็นห้า หนูลองใส่ x เป็นสิบใส่ y เป็นห้าดูนะครับแล้วลองดูซิว่าไอ้ช่องกช่องขอใครมากกว่ากัน เดี๋ยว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 ขอสมมุติอีกแบบ อีกแบบหนึ่งนั่นขอสมมุติให้ x นะครับให้ x เป็นสี่และพร้อมกันนั้นก็ให้ y เป็นห้าเออก็ได้นะฮะ x เป็นสี่ y เป็นห้าเออก็ได้นะครับแล้วหนูลองใส่ x เป็นสี่ลองใส่ y เป็นห้าแล้วลองดูซิว่าช่องกอกับขอใครมันมากใครมันน้อย เสร็จแล้วจะเลือกช้อยอะไรดีนะครับจะเลือกช้อยอะไรดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ้าหนูลองวิเคราะห์เองนะครูสมมุติให้สองแบบนะครับสมมุติให้สองแบบแล้วหนูลองวิเคราะห์เอาเองเอ้าลองดูครับ ถ้าหนูให้ x เป็นสิบให้ y เป็นห้าช่องกก็จะเป็นสิบนะครับช่องขอก็จะเป็นห้านะครับ อีรอบนี้มันก็จะได้ว่ากมากกว่าขอจริงไหมจริงไหม แต่ ถ้าเราสมมุติให้ x เป็นสี่ให้ y เป็นห้า ช่องกคือ x มันก็จะเป็นสี่ช่องขอคือ y มันก็จะเป็นห้า อีรอบนี้ก็จะได้ว่าก มันน้อยกว่าขอจริงไหมครับกมันน้อยกว่าขอเอ้าโดนมุกนี้ บางทีก็กอมากกว่าบางทีก็กอน้อยกว่าอย่างนี้มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้มันก็ต้องไปเลือกช้อยอะไรครับช้อยสี่อีกแล้วจริงไหมครับ เนี่ยครับถ้าบทรับรองได้สมมุติแล้วก็ก็ต้องใช้ประสบการณ์เพราะนั้นหนูฝึกบ่อยๆนะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้จดจำเอาไว้นะครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยหนูช่องกอมันคือ A หารห้าช่องขอมันคือ B หารเจ็ดแล้ว B เป็นไร A เป็นไรก็ต้องไปดูควายครับไปดูควายนะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ช่องคอควายนี่ก็บอกว่า A คือจำนวนที่หารด้วยห้าลงตัว อันหนูก็คิดสักนิดหนึ่งนะครับมันมีเลขอะไรบ้างครับหนูที่เอาห้าไปหารแล้วมันลงตัวนั้นมีเลขอะไรบ้างครับก็มีห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบก็เพิ่มทีละห้าหนูเพิ่มทีละห้านะครับยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้านะครับสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบไปเรื่อยๆหนูไม่รู้จุดจบนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่รู้จุดจบ แล้ว B ล่ะครับ B ล่ะครับ B นั่นคือเลขที่หารด้วยเจ็ดลงตัวครับอ่ะแล้วมันมีเลขอะไรบ้างครับหารเจ็ดลงตัวมีเลขอะไรบ้างก็เริ่มที่เจ็ดครับแล้วถัดไปก็คือสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดก็เพิ่มขึ้นทีละเจ็ดแต้มมันนั้นหนูนะสามสิบห้า สี่สิบสองนะครับสี่สิบเก้า ห้าสิบหกนะครับเยอะแยะมากมายเหมือนกันพวกนี้แหละคือ B ครับคือ B แล้วเราจะให้ A เป็นตัวไหนดีให้ B เป็นตัวไหนดีจะเอา A เอา B เป็นอะไรดี มันก็ต้องสมมุติอีกแล้วหนูลองสมมุติทีละตัวทีละตัวอีกแล้วครับ เอ้าเอางี้ครูขออนุญาตสมมุติให้ ครูจะขออนุญาตลองสมมุติให้ A เป็นห้าสิบแล้วก็ให้ B เป็นสิบสี่เออใช้ได้นะฮะใช้ได้นะฮะ A เป็นห้าสิบนะครับ B เป็นสิบสี่นะครับเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เสร็จแล้วหนูลองเอาห้าสิบไปใส่ตรงนี้เอาสิบสี่ไปใส่ตรงนี้แล้วหนูลองดูที่ว่ากกับขอเนี่ยใครมันมากใครมันน้อย เดี๋ยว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 ยังไม่พอครับครูขอสมมติอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนั่นครูขอสมมุติให้ A เป็นสิบแล้วก็ B เป็นยี่สิบเอ็ดเออก็ได้ก็ได้ A เป็นสิบ B เป็นยี่สิบเอ็ดนะก็ได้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 นะฮะ แล้วถ้าสมมุติแบบนี้หนูลองเอาไปใส่ลองเอาไปเติม แล้วลองดูซิว่ากกับขอใครมันจะมากใครมันจะน้อย เอ้าครูลองสมมุติให้นะครูลองสมมุติให้เสร็จแล้วหนูเอาไปใส่ A ใส่ B แล้วดูมาหน่อยสิครับว่าใครมันมากใครมันน้อยทำเองนะลองแทนค่าเองสรุปเองลองดูครับ แทนทีละรอบนะครับหนูแทนทีละรอบนะคิดสองรอบนะสีเหลืองนะรอบสีฟ้านี่รอบนะครับคิดสองรอบ ถ้าหนูให้ A เป็นห้าสิบนะครับช่องกมันก็จะกลายเป็นห้าสิบส่วนห้าซึ่งก็คงจะได้สิบครับ ส่วนไอ้ช่องขอหนูให้ B เป็นสิบสี่นะครับให้ B เป็นสิบสี่มันก็จะกลายเป็นสิบสี่หารเจ็ดซึ่งก็ได้แค่สองจริงไหมกคือสิบขอคือสองอย่างนี้ก็จะได้ว่ากมันมากกว่าขอจริงไหม แต่ถ้าหนูสมมุติอย่างสีฟ้านะครับ A เป็นสิบและ B เป็นยี่สิบเอ็ด ช่องกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิบส่วนห้า ช่องขอ B มันก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ด เอาสิบหารห้านี่ได้สองครับ เอายี่สิบเอ็ดหารเจ็ดนี่ได้สามครับช่องกอคือสองช่องขอคือสามอย่างนี้ก็จะกลายเป็นว่ากอเนี่ยมันน้อยกว่าขอจริงไหมครับจริงไหมครับ เอาบางทีกอก็มากบางทีกอก็น้อยไม่แน่ไม่นอนอย่างนี้ก็ต้องเลือกช้อยสี่ครับหนู